โอเคครับก็กลับสวีดัสสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox เนาะก็เรามาอยู่ใน map ของเป็นจำลองเป็นยูทูบเบอร์นะ ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน map แล้วนะครับตอนนี้เรา เจอมิสเตอร์บีทหนึ่งคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเซลฟี่กับคุณมิสเตอร์บีทก่อนนะครับ เราจะเซลฟี่ นี่ <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็ จำลองเป็นยูทูบเบอร์เนาะ อะไรและนี่ก็คือแบบสตูดิโอของเราเนาะก็ผมก็เล่นมาก่อนละเดี๋ยวเรา พาไปดูสตูดิโอของเราดีกว่า ก็อันนี้ก็เป็นห้องของเรานะครับก็เป็นสตูดิโอเนาะ นี่ก็ เป็นคอมของผม ใช้ในการตัดต่อ ก็ คอมก็ไว้ในการตัดต่อ Subscribe เนาะ ให้ sub ตอนนี้ sub ของเราก็อยู่ที่ 34M เนาะ ก็อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวผมพาทัวร์ดีกว่าอันนี้ก็เป็นเครื่อง เหมือนเราแบบ donate อ่ะ donate แล้วก็ เราก็จะได้รับเงินเนาะเราก็จะมาเอาเงินตรงนี้ นี่เงินผมก็ได้ 1.6M เดี๋ยวเราไปดูด้านบนดีกว่าชั้นบนของเราชั้น2นะครับก็จะอันนี้ก็ เหมือนกัน เหมือนเป็นเนี่ย donate เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องอาหารห้องครัว โอเคตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำ นี่ ก็อันนี้ก็เป็นสตูดิโอของเราเนาะ สตูดิโอของเราก็ต้องมีลูกน้องอยู่แล้วนี่ก็เป็นห้อง คนตัดต่องานเนาะนี่ ช่วยในการตัดต่อ คุณสบายดีไหมครับ นี่ ต้องเซลฟี่กับพนักงานของเรา พนักงานบริษัทผมอยู่กัน3คนนะครับ แล้วเราก็จะอัพมาอีก1คน คอมแรงไม่แรงดูเอา โอ้ คอมอะไรโดใช้รุ่นนี่ GeForce GTX นะครับ ธรรมดาที่ไหนอะ4เครื่อง ก็นี่คือเป้าหมายของเรานะครับก็อาวุธของเราก็จะมีอยู่3อาวุธเนาะ นี่ ค้อน subscribe นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับใช้ค้อนทุบ ใครที่ยังไม่ได้ sub นะครับไป sub ด้วยนะครับ ก็ Subscribe นี่ก็เราจะใช้ในการอัพห้องของเราเนาะ อย่างเช่นตรงนี้นี่เราอัพห้องของเราเหมือนอัพเกรดห้องอะ โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เกมนี้ก็จำลองเป็น YouTube เนาะ แล้วก็ได้เงินจากการทำ YouTube มา แล้วก็เอาไปอัพสตูดิโอของเราเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนบ้านของเราดีกว่า เรามีเพื่อนบ้านนะครับ เอ้า เราเข้าบ้านเขาไม่ได้อะ เขาปิดบ้าน เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนบ้านสตูดิโอของเราดีกว่า นี่กำลังนั่งเครียดอยู่เลย <laughs> เอ้า มันทุบทะลุได้เหรอ
ทะลุได้เหรอ
เอ้าแตก เอ้า เอามันทุบทะลุนอกบ้านได้ เอาไอคนนี้มันไล่ มันจะสู้ครับ มันจะสู้ เอาดิ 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 นี่ดูคนนี้ ก็มา นี่ถ้าไม้นี้ก็ถ้าเราเซลฟี่นะครับ เราจะได้ผู้ติดตามเพิ่มนะ เหมือนเราไลฟ์สดอย่างเงี้ย ดู คุณมิสเตอร์บีนี่ว่างจริงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่มีอะไรทำครับ เรา ตีทะลุได้ไหมนะตรงเนี้ย เอ๊ะว่าไง ตีทะลุหน้าต่างได้ไหมนะโอ้ โต๊ะมันไกลอ่ะ มันเข้าไปไม่ได้อ่ะ ไอ้คนนี้มันตีไม่ได้ <laughs> เขาจะตีทะลุบ้านหน่อย ตรงนี้เขาก็อัพคอมไปแล้วนะครับ หายไปไหนอ่ะ อ๋อเขาอยู่ด้านบน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปสตูดิโอของเราดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอาเงินมาก่อนเพื่ออัพสตูดิโอ โอเค ตอนนี้เงินเราก็มี 870,000 ก็เดี๋ยวเราตรงนี้ เราอัพห้องครัวของเราดีกว่า การที่เราจะมีลูกน้องเราต้องมีห้องครัวในการทำอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ซื้อทีวีโอ้ทีวีจอใหญ่มากเลย <laughs> แล้วก็โซฟานี่ จะดูทีวีต้องมีโซฟานะครับ และตอนนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตกแต่ง แล้วก็มีที่ปูพื้นเนาะ โอเค ตรงนี้มีอะไรให้อัพอีกไหม ในส่วนของห้องน้ำยังนะครับ เพราะว่าเงินเรายังไม่ถึงนะครับ ถ้าอยากให้เงินถึงไวๆแล้วก็ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็อันนี้ บัตรยูทูบเบอร์เหรอ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปเอาเงินก่อน เงินเราถึงแล้ว ตอนนี้สตูดิโอเรามีคนทำงานอยู่ 4 คนนะครับ ยังไม่พอในการตัดต่อ เอาแล้วทำไม skin เราเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เรามีแมวกับ พี่โบดูแมว <laughs> มาได้เข่งจัดเลย ก็เดี๋ยวเรามา เป็นไงบ้างครับในการทำงานในสตูดิโอนี้ โหเงียบเลย <laughs> สงสัยทำงานอยู่ ทำงานหนัก ก็เรา CEO เนาะ เรา CEO เราไม่ต้องทำอะไรมาก ให้ลูกน้องเราตัดต่อ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของการเหมือนการโดเนทเนาะ การอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำเงินให้เรา ทำเงินเสร็จแล้วก็เอามาอัพสตูดิโอ อันนี้ก็เป็น Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราต้องตั้งใจทำงานก่อน ให้ยอด Subscribe เราเพิ่มนะ ก็เป็นเกมแนวแบบจำลองเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ลองมาเล่นได้ ก็เหมือนชีวิตจริงเลยในการตัดต่อ ลง YouTube เนาะ ไอ้ปุ่มแดงๆนี่ผมว่าน่าจะกดแล้วน่าจะไอ้หลอดแดงๆเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าปกตินะ ถ้าเรากด แต่ถ้าเราไม่กดก็ มันจะขึ้นช้าดู มันจะขึ้นทีละนิด แต่ถ้าเรากดมันจะเหมือนจะขึ้นเร็วๆนะ โอเค ตอนนี้ห้องเราก็มี3จอเนาะแล้วก็ใช้เป็นอะไรโด นี่ RTX 3090 ธรรมดาที่ไหนล่ะตัวแรงตัวแรง แต่ยังไม่แรงพอ ตอนนี้คนซับของเราก็อยู่ที่ 10,400 ต่อวิเนาะ ก็ตรงนี้ก็ เหมือนเป็นการโพสท่าโอ้มีโปเกมอนด้วย ก็ในส่วนตรงนี้เราอัพอะไรได้อะอัพโซฟาเหรอ <laughs> จะไปโซฟาเป็นเงี้ย นี่มีการมีจอทีวีอย่างใหญ่เลย เรานอนได้ไหมอะนอนได้ไหม เอานอนไม่ได้ เรายังนอนไม่ได้แล้วตรงนี้คืออัพอะไรอะเดี๋ยว ขอปั๊ม Subscribe ก่อนนะ ด้านบนตรงนี้ อัพอะไรได้บ้าง โอ้ตรงนี้ใช้600,000เลยเหรอ เงินเรายังไม่ถึงครับ ตอนนี้ อัพในส่วนตรงนี้ก่อนแล้วก็ โอ้ยังไม่ถึง <laughs> แล้วถ้าผมโดดลงไปผมจะตายไหมเนี่ย ลองปะลองปะ ยัง <laughs> เดินลงดีกว่าปลอดภัยสุดละ ก็ ในส่วนตรงนี้เนาะเรา ต้องฟาร์ม เหมือนเนี่ยฟาร์มเงินไปก่อน แล้วก็นำมาอัพเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับก็สามารถมาลองเล่นได้เนาะ โอเคเราอัพในส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อแผ่นป้ายด้านบนนี้ ทำไมห้องสีฟ้าผมกลายเป็นห้องสีเหลืองแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไป ชั้นบนดีกว่า ตรงนี้ 100,000เนาะเอาไป โอ้ 1M เลยเหรอ อันนี้ 75,000 75,000เราได้ โล่ ขึ้นโล่ได้ปะ เอ๊ เป็นไงอะ โล่อะไรโล่เงินใช่ปะ นี่เราได้โล่เงินมาประดับสตูดิโอเรา1อันละ ก็เป็นโล่ใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดู โล่อันเล็กของเราดีกว่า <laughs> โล่อเล็กของเรานี้ นี่นั่งโชว์เลย แล้วก็นี่ก็คอมของเราเนาะนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นโต๊ะเกมทั่วอเนกประสงค์ทั่วไปแหละ นี่เดี๋ยวเราไปอัพ ห้องโล่กันดีกว่านี่เดี๋ยวเราขึ้นไปอัพ นี่ได้โล่ทองมาครับโล่ทอง อันนี้ไดมอนด์เหรอ diamond ซ่อมต้นไม้ <laughs> โห 2.50M เลยเหรอ เอ้ยน้ำหมดเอ้ยพนักงาน น้ำหมดอะวงนายไม่เติมเลยเหรอ ตั้งใจทำงานไปปล่อยช่างเถอะ <laughs> สงสัยทำงานกันไม่กินน้ำเลย เราลงไปชั้นล่างดีกว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเรา ดูหน้าสตูดิโอเราดีกว่า นี่หน้าสตูดิโอเรา นี่ลูกน้องผมก็ทำงานบนนี้ นี่ก็ห้องเราด้านล่าง เราไป ชมสตูดิโอคนอื่นดีกว่าถึงไหนละนี่ไงเจ้าเก่าเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ <laughs> พี่แก ดูฟังเสียงฟังเสียง โอ้มันมาเร็วมันมาเร็ว สู้เหรอสู้เหรอเราอ่ะสู้เหรอ ถอยถอย นี่เซล ชอบเล่นเครื่องว่ะ ฟี่เซลฟี่กันโอ้ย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 ไอ้นี่มันเกรียนนี่หว่า ไอ้มันเกรียนนี่หว่า กะมาเซลฟี่กับเราเหรอเอา
A few moments later.
เร็ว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 มาเซลฟี่กันหน่อย เร็ว เร็ว <laughs> เอาทุบทุบทุบเด็ก เอ๊ะ แตกในบ้าน สตูดิโอก็เชื่อคุณไม่ได้ เฮ้ยไอ้นี่มันเกรียนเรานี่หว่า ไอ้คนนี้หายไปไหนอะ อ๋ออยู่ด้านบน แต่เราหลบก่อนหลบก่อน เราเข้าสตูดิโอเราดีกว่า โอเคเราได้ก็ได้มา590,000แล้วเราขึ้นไปอัพ ของด้านบน ด่านฟ้าเราดีกว่า นี่ดาดฟ้าเรามีอะไรให้อัพไหม ตรงนี้ ตอนนั้น600,000เนาะ600,000โอเคเดี๋ยวเราไปเอา600,000ดีกว่า โอเคตอนนี้เรามี690,000ขึ้นไปซื้อข้างบน โอเคเราได้เครื่องมาอีกหนึ่งเครื่องแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้คืออะไรอะ เซลฟี่หน่อยนี่คือบ้านของเราเอ้ยไม่ใช่ดิสตูดิโอของเรา ก็ใครที่ยังไม่ได้ ลองเล่นเนาะก็สามารถมาลองเล่นได้เนาะแบบนี้ โอเค ก็ตอนนี้เรามีกี่ชั้นอะบ้านเอ้ยสตูดิโอเรามีกี่ชั้นเนี่ย อ๋อมี3ชั้นอยู่ก็เดี๋ยวเราให้ลูกน้องเราทำงานต่อไป ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด sub ไปให้กันด้วยเนาะโอเค ก็สำหรับ วิดีโอนี้ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาสร้างสตูดิโอให้เราให้ใหญ่กว่านี้ก่อน ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ goodbye <laughs>